สวัสดีครับ จะอัปเดตครับผม PowerPoint สามร้อยหกสิบห้า บน Desktop นะครับ ปกติตรงนี้นะครับก็จะมี Design Idea ที่จะให้เรื่องของวิดีโอ Background มาด้วยนะครับ อันนี้หายไปแล้วนะฮะ ย้ายไปตรงนี้ครับผมไม่ต้องตกใจนะครับ จะอยู่ที่ Insert นะครับ Icon ครับ ปกติก็จะมี Image นะครับ รูปภาพนะฮะ มีไอคอน มีรูปคนที่ตัดพื้นหลังนะครับ มีสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็มี Flat Design หรือว่าเป็นตัว Illustration ที่เป็นภาพเวกเตอร์นะครับ วิดีโอย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับผมนะครับ เป็นวิดีโอ background นะครับ เราต้องการอะไรก็สามารถสืบค้นได้นะครับ หรือว่าเราจะลองเลือกนะครับ รูปภาพขึ้นมาเป็นวิดีโอนะฮะขึ้นมาเนี่ยเอาเมาส์จ่อก็จะมีเรื่องแอนิเมชันให้นะครับว่าจะมี animate ยังไงบ้างนะครับ แต่อันนะฮะสมมติผมเลือกอันนี้นะครับ ใส่เข้ามาผมจะทำเรื่องการเรียนรู้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโออย่างนี้ครับผมเป็น background นะฮะ ทั้งนี้ทางขวามือครับผม Design Idea ก็มีการปรับเปลี่ยนให้ว่าจะเอาแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าคลิกหนึ่งทีก็จะมีการปรับให้นะครับ ปรับเป็นสีขาวดำก็ได้นะครับ นี่ฮะแอนิเมชันทุกอย่างวิดีโอก็ยังอยู่นะครับ หรือเราจะเอาแบบเต็มๆ แล้วก็ใส่ข้อความเองก็ได้นะครับ ลองฉายให้ดูนะครับผม นี่ครับ ก็มีความสวยงามนะฮะทำเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆ นี้เป็นต้นนะครับ ก็จะย้ายที่ครับวิดีโอ background มาอยู่ที่ตัว Insert นะครับไอคอนนะครับ แล้วก็วิดีโอครับผม ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะครับ